สักครู่นะคะ สีมีพระเอกขึ้นมาลองให้อีกอยู่ผู้หนึง วัยรุ่นจ๋าส่งเสียงดังๆหน่อยแล้ว ขอบคุณค่ะ บ่ต้องถามว่ารักดีคนได้รู้แต่ว่าใจมาในเธอหมดแล้วก้าวข้ามเงื่อนไขบ่เปียดกันจังแล้วได้หักแล้วบ่อยากไปใส่ใครตามแค่อยากหนาวภาษาคำคนเว้า ความกันเขาเว้าต่างๆนานาเรื่องเฮาสองคนแล้วแต่ไผสิบารักละสำคัญกว่าอย่าสนสายตาใคร มอง มีอย่างของประกองกันกับมามีอย่างของประกองกันกับมาความคิดอ่านความมีทอกันแดงอันคนดักของหักไปบ่ปังใจก็ตั้งมีแต่หักเขาส่งไปสุมองหาได้ก็สั่นใจในใจ รักของสองเราอย่าเอากับเขาใส่ใจรักก็คือรักไงแม่ไปจะมองตาตานานาเรื่องเหตุของเพียงวัฒนธรรมบนบางช่างเขาเถิดนะความรักมันมาจากใจ จากเพศไหนๆเราก็คนเหมือนเหมือนกัน จะแบ่งชนชั้นกันไปทำไม หมดยุคสมัยจะปิดกันละเด้เรื่องใจไม่ต้องละแค่เรารักกันฉันพร้อมยืนเคียงเดินจับมือให้โลกรับรู้ ว่ารักเกิดจากความเข้าใจ ไม่จำกัดแค่เพศใด Love is love ไม่มีเงื่อนไข รักเกิดจากใจ สอง เรา แค่เฮาสองคนเท่านั้นแค่เฮาละสองคนเท่านั้นหากกันละแค่ยังมือวันก็มีเรื่องคอยละเจ้าคำบอกว่าอย่าใส่ใจยิ้มใส่ใส่ไปว่ากะสร้างยิ้มใส่ใส่ ไปว่ากะสร้าง เข้าใจ ทุกอย่าง กับพอแล้ว
พอไปพอไป ไปแต่แบบกอลัมน์เก่าๆนะครับผม มอบพิเศษพี่น้องหน้าเวทีสุภูสุคนครับ ท้องฟ้าแจ่มดาวแสงใสใส คิดในใจว่าจะอยากมีเธอ คิดอยากเห็น คิดอยากเจออยากมีเธอเคียงข้างนั่งคุยกันลมเย็นเย็นคงหายตรง มือลูบผม ใต้แสงจันทร์เสียงเบาๆส่งจำนั้น ดังสวรรค์บรรจงส่งมา ตาฉันจ้องมองดาวตามเดือนตาฉันจ้องมองดาวตามเดือนคือเดือนอยู่หาสุขรถทางแต่ว่าไอ้สั่งมากับเธอพอได้เจอสิ่งที่ใช้มีทุกข์พยายามกันมาพอมองดูฟ้าคือได้เงาเงาแห้งอยากเห็นหน้าเจ้าพอได้เบาสู่ฟังด้วยใจหวังว่าผู้แรกและสุดท้ายหากเจ้าหลายจนบ่ปิดบ่บัง ยามมีทุกที่อยากเว้าให้ฟังสิ่งใดคิดใดหวังอยากไปอวดคนดี โอ้บ่นอว่าอายคือฮอดเจ้าไฟเลือดเทือกเท่าไอแบกทุกทวี เพียงคิดไว้หากว่าโอกาสนี้เจอหน้าคนดีจะบอกความใน ใจ ด้วยใจหวังว่าผู้แรกและสุดท้ายหากเจ้าหลายจนบ่ปิดบ่บัง อย่ามีทุกที่อยากเล่าให้ฟังสิ่งใดคิดใดหวังอยากไปอวดคนดี โอ้บ่นอว่าอายคือฮอดเจ้าไฟเลือเถิดเท่าไอแบกทุกทวี เพียงคิดไว้หากว่าโอกาสนี้เจอหน้าคนดีจะบอกความในใจเห็นไผก็บ่คือเห็นเจ้าเห็นไผก็บ่คือเห็นเจ้าเพราะเอาเป็นมันเป็นแกนเพราะแหงคิดฮอดแต่หน้าไอเป็นบาอยู่ผู้เดียวเดียวสาวหึงใจไอบ่น้ำคำเป็นคำว่าไอหักแต่เจ้าเงาเงาซึมซึม คิดถึงเด้ ขอบคุณครับพอกันชวนรับเรื่องต่อก่อนครับ
เฮ้ ไปอยู่มาเลไปขายโรตี มันขายบอดีละขายหีไปนำมันขายบอดีละขายหีไปนำคนจนละมีสิทธิ์ไหมคะกระเทยมีสิทธิ์ไหมคะ ปาลินยาไม่มีไม่มีนะคะแต่มีหมอยนะคะ อ่ะขอเสียงคนโสดหน่อยจ้า สุนัขหนาพากันผู้ให้หลายตายซะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขออนุญาตแนะนำตัวนะคะเด้อหนูชื่อว่าน้องดอกนามสกุลท่องค่ะว่าง่ายๆหวบกันโลดอีดอกท่องไว้จังเสีย อ่ะซอยซอยพี่น้องฟังซอย ปลาอีฮื้อสี่กับปลาหมึก ผู้ใดหีปลึกได้สี่ค่อยเดียว ผู้ใดหีเชี่ยวได้สี่เมิดบ้านอันนี้ก็ซอย โอ้ยสิออดค่ะ พี่น้องเอ้ยวางมือก่อนนี่ไปล่ำทางเมืองเลย ไปล่ำทางเมืองเลยเมืองเลยกับทางบ้านเฮานี่มันบอกว่าคือกันเด้ ทางเมืองเลยกับที่บอกฮันแนวฮันแนว แม่นบอกพี่น้อง ถัดมาทางบ้านเฮาเนี่ยเขาสิบอกอีกแบบนึง เมืองเลยนี่ซอยไม่กับซอยบอกคือบ้านเฮาเด้พี่น้อง ไม่ซอยไปแบบนี้ได้พี่น้องครับเนี่ยซอยซอยพี่น้องฟังซอย อบตอบตอบต ได้งบประมาณมา208,000เห็ดทางพอแอดเลสมาถอดแตกมีจะข้อ อบตบ้านนี่ผมเป็นผู้อบตทางคุณตกด้วยเนาะ พี่น้อง มาที่นี่หันมาซอยเอาใจท่านคณะกรรมการแน่ท่านเจ้าหน้าที่มาที่เนี่ย ซอยเอาใจท่านคณะเจ้าหน้าที่เนาะซอยซอยพี่น้องฟังซอย สี่ตำรวจละสี่ปวดสี่แสบ สี่ทหารละสี่แสบสี่มั่นสี่กำนันละสี่ขั้นสี่ดี หันมาสี่อาจารย์นักดนตรีสี่แล้วทุกแนวไทยมาตีแม่ ทุกย้อนว่าอาจารย์นักดนตรีเนี่ยว่างเป็นบ่ได้ ลงไห้ลงหน้าอย่างเดียวเป็นเมียอาจารย์นักดนตรีอย่าเป็นเด้อพี่น้อง ยังกลางคืนก็ไม่ได้หลับไม่ได้นอนดอกข้าแต่ไปเล่นดนตรีตั้งสี่ล่ะ กลับบ้านไปก็ลงไห้ลงหน้าอย่างเดียวมันมีเวลาสี่ดอกพี่น้อง ค่ะดิฉันเนี่ยบ่แม่นผู้ใดดอกค่ะว่าที่มาเปิดสำนักอ่านร้านเสริมสวยอยู่บ้านเฮานี่ล่ะจากสิมีคนมาเสริมสวยน้ำหนูบ่บูซื้อร้านมาตีเจ๊ดอกทองอัปปีซาลอน บริการเสริมสวยตัดขนหมอยซอยขนตูดบริการ24ชั่วโมงค่ะ มือนี่ก็ว่าที่มาเปิดร้านแล้วก็ล่อนางเบิ่งพวกหนางูมันที่มีความมาแต่งหน้าน้ำว่างบ่โน้มือเนี่ย
ปากคุยมาเลยปากคุยมาเลยอาย ไงบ่ไงบ่มันเห็นขอรอน้องละว่ามันเคยอย่ามาคบซ้อนมันบ่ดีอายเอ้ยอยากได้อีหลีปากคุยพี่มาเลย กาสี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 เด้ออายเอ้ย เฝ้าไปปากคุยมา อะไรก็แม่ จ๋า เอียงก็แม่ หีหายใจ อะไรแม่เอาหีมาหายใจ สวัสดีค่ะน้องแบมมายุรีหีเริ่มแสงค่ะ จำหนูได้ไหมคะ จำไม่ได้ละสิหนูไม่เคยมาเนาะ อันแถวนี้มีลาเสริมสวยบ่แม่ อยู่ใส่ ใส่ แม่อยู่ที่ไหน
นี่ละลาดเสริมสวยอ่ะ
ลาเสริมสวยที่ไหนเราเบิ่งแต่งหน้าดู
มันเป็นอย่างการแต่งหน้าเย่มันเป็นอย่างลูกหลา
ฮะ
การแต่งหน้าแม่มันเป็นจังไดลูก
สวยอยู่
สวยอยู่หมดเนี่ยเขาเรียกว่าโทนหน้าฝาดเลือดฝาดหน้าเด้งหน้าสวยหน้างามนะลูก
เตี้ย นึกว่าถึงไม่นาสามฟาดมากเลย
ผู้ใดสิมาฝาดเย่อยู่นี่ มาอย่างก่อนเนี่ยว่าน่ะ
มาเฮ็ดผมมาแต่งหน้ามันมีบุญงาน
เฮ็ด
ก็เลยมาเสริมสวยว่าสิไปงานแอลผู้ชายในจักหน่อย
พอสิยังแอลบุไส้ก็เลยมาเสริมสวย
แม่น
มาถือกหม่องแล้วลูก
ถือยุติ
ถือ
โอ้ยมึงก็พูดไปตาถือแท้
ประวัติการทำงานของแม่นะลูกนะแม่ที่เว่าสู่ฟัง แต่ก่อนนะแม่รับบริการแต่งหน้าศพ
เอา
แต่ตอนนี้มันไม่มีคนตายก็เลยหันมาทางนี้เอาสะกอน้
โอ
บอต้องย่านรับรองสวยแท้เอานางลูกนาง
มา
จ้าจ้า
โอ้
ผั
ไพ่เสริมสวยน้ำหนูตี
วมึงมาน่ะนะ ผัวมึงมา
ตีขึ้นอย่าเพิ่งมาเลยยังไม่ทันแต่งตัว
ตอนแรกพ่อญาติเบิ่งเงาหน้าก่อนเด้อค่ะ โอ้ยหน้าแห้งหน้าหยาบหน้ากระด้างอย่างนี้ต้อง บำรุงหน้าด้วยน้ำแร่ค่ะ
น้ำแร่จากข้างใด
น้ำแร่จากทางเชยภูมิมูลล่ะแย่ แต่ละขวดน้ำแร่น่ะ
แต่ยังไม่สวยบอกไม่สวย
เนี่ยค่ะมาแล้วขวดน้ำแร่ งวกมาค่ะ อยู่ซื่อ
น้ำแร่อย่างมันคือขวดเราขาวร้อยแท้
ๆมึงอย่าเมาเพื่อที่พูดว่าขวดเหล้าขาวกู
แต่ บ้านน้ำแร่จากชัยภูมิพะนะ
พร้อมนะคะคุณลูกค้าขา
พร้อมค่ะ วะ เรื่องถาม เฮ็ดโดนบ่ ฮะ ยังออก
ข้าวเดียว สอได้สอดี
อากาศสอนนี่
จะสออีกนะแบบที่เนี่ย
แต่ก็ลืมเนาะ อะไรอะค่ะวะ เริ่มถาม ราคาจักบาท จักบาท ฮะ เท่าไหร่
250กูละยิงมือนี่ละมือเนี่ย
เดี๋ยว
มึงท่วงตายห้าแม่มึงดูแท้กูยิ้มน้ำเร็ว ตายบ่ เออ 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 เตือน เตือน บอกแม่ตายแล้วบอกมีวิธีเฮ็ดให้มันตื่นแม่มีวิธีเฮ็ดอยู่ บ่ยากอุปกรณ์พร้อม มามึงบ่ตื่นไปทางไหนบัดที่เนี่ย มึงอย่าแลหนีละการมือเนี่ย
ผู้ใดตีกันผู้ใดตีกัน
มันบ่มีคนตีกันดอกมึงน่ะถือตีนกูตำ
เตี้ย
โอ้จะแม่สบายเนาะเมื่อคืนนี่บ่ได้นอนหรอก
มึงว่ามีคนตีกันไหมเนี่ย
มึงสิแต่งบ่นาน่ะ
เอาแตง
แป้งกันนัง ก่อนอื่นนะคะต้องลงแป้งก่อนนะคะ
ลองไปอ๋อบอลงรองพื้นก่อนหรือ
ไม่ค่ะรุ่นนี้ไม่ต้องลงรองพื้นค่ะแป้งอย่างเดียวค่ะ
เลย แตงน้ำหนูบ่แม่
แต่งแล้วสวยนะคะคุณแม่ค่ะ อย่าติงนะคะ อยู่เฉยๆก่อนนะคะ เอ๊ะตรงไหนอีกตรงนี้อีก
ป๊าดแป้ง
มาที่นี่ถ้าต้องมาปัดหน้าปัดตาก่อนค่ะ
กระดอกกระเดียแท้
แป้งจากเมืองนอกค่ะสั่งมาโดยตรง
ว่า แม่แปลงอยู่ที่นะ วัดป่าไม่ฟ้อยเอาหลดเลย
แป้งปัดหน้าเนี่ยแหละค่ะแต่ก็ไม่แมนยูไม่พ่อย แต่นี่มันกลับใจแล้ว
เดี๋ยว
แมน ยาปากดูเสือ สวยงามค่ะ
เขาถึกล้านมาแล้วนี่
ถึกแล้ว ไหนคะ ดูอีกหน่อยค่ะโอ้ยปากซีดนะคะทาปากนิดนึงเนาะทาตานิดหน่อยแล้วก็สวย
แล้วแท็กซี่เฮ็ดโลดเอา
มาค่ะ อยู่ซื่อๆนะคะอย่าติงคิง รับรองสวยงาม ตามราคาค่ะโอ๊ยตานิดหน่อยค่ะตานิดหน่อย โอ้ยสวยงามมากค่ะ ได้ไหมแค่ละมืออย่าละไม่ต้องงานหรอก
อากาศกมาจองเลยเป็นอย่าง
เดี๋ยวจะคอยซองเฮ็ดผมแล้วก่อนบัดนี้เขามาเฮ็ดผมก่อนนะล่ะเนาะ
แกเสียให้จังไหนเอา
อาดัดรอนเลยไหมคะอบต้องอบไอ้น้ำก่อนนะแล้วค่อยมาดัดรอน
หล่อ หล่อย่า
จ้า ดิฉันภูมิใจเสนอค่ะเครื่องอบไอ้น้ำรุ่นใหม่
จัดมาเลย
สร้างตรงมาอีกแล้วรุ่นหอดหนึ่งเขา
ฮะ
หอดหนึ่งเขา
เนี่ยก็
หอดหนึ่งเขา
มาดูของมันให้ผมได้ยุติ
เฮ็ดใดเสียใจมันโหลด
อันบ่
อยู่ซื่อๆนะคะอย่าติงคิง
โอ้
อย่าติงคิงนะคะ มือนี่เล่นทีใดดีเนาะมือเนี่ย
โอ้มันขนาดตีแท้ละ โอ้น้ำแม่โอ้น้ำหนูบ่แม่ ว่าเอาตี เอา ไอ้น้องเฮ็ดผู้เดียวตี
รอสักครู่นะคะเดี๋ยวก็สวย
มันก็อุ่นดีได้ละเนาะ
ไม่ยัง
มันก็มีควัน
เครื่องกำลังทำงานค่ะ
แม่นจี
แมนค่ะ
อะไร
เป็นไงคะความรู้สึก
ว้าว
ถือว่าบอแมนแล้วล่ะ
มันก็เสียวแท้
เครื่องช้ำลุกจากลูกค่ะไฟไหม้ไฟไหม้ ตาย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  อาจจะสวัสดีค่ะเล็กๆน้อยๆจากทีมงานพ่อในหัวนะคะขออนุญาตสอบถามแป๊บหนึ่งนะคะเด้อพี่น้องบ้านหนองสำโรงหรือมีซัมนี่ตี หรือว่าอยู่ในบ้านบ้านออกมา บ้านออกมาตี อะไรขออนุญาตประชาสัมพันธ์ประกาศหาพื้นกันเด้อ ฮัลโหลฮัลโหลประกาศค่ะประกาศประกาศพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ในบ้านเด้อค่ะเด้อ ตอนนี้หมอลำเล่นแล้ว ค่าสี่กันอยู่ตี ถ้าสี่กันแล้วเขาก็บังหมอลำเด้อ พี่น้องค่ะ ตลกกะลิดซ้ำนี่ละพ่อได้หัวนัวมวนนะคะนอกบางหือนี่ย่ายดอกมีลูกไส้มาฝากผู้หนึ่งเป็นเด็กน้อยอายุ13 ปีช่วงนี้ช่วงหยุดเรียนน้องกำลังฝึกลองฝึกล่ำก็เลยเอามาหาเงินหาข้ามปิดคาทัดหาเทอมของน้องขอเสียงปรบมือต้อนรับน้องลำกรธนกรหน่อยค่ะ